สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา
เรานะในช่วง
นะครับ รายการ Engineer From What ใช่ครับ
รายการใหม่ ด้วย ครับชื่อ
From What Sunday
Sunday โอเค
เฮ้ย
อาจจะติดขัดนิดนึงนะเพราะว่ารายการมันใหม่มากนะแกะกล่องเลยตอนนี้นะครับ
เกือบ ลืม ใช่นะครับเพราะว่าเรามีการปรับเปลี่ยนนะครับช่วงเวลาในการออกอากาศนะครับโดยที่เราจะมีรายการคลินิกธรรมะต่อไป
ครับผม ทุกวัน
ทุกๆวันเวลา 4 โมงเย็นนะครับก็ลองติดตามดูใช้เวลานิดเดียวประมาณ
ทุกวันเลยในทุกวันครับ
5-20 นาทีเป็นโดยประมาณ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
บางคำถามบางคำถามมันอาจจะสั้นๆบางคำถามอาจจะใช้เวลาในการอธิบายก็ว่าไปแล้วแต่คำถามที่เราจะเลือกขึ้นมาเพื่อนๆส่งมาทาง
ใช่ ครับผม ครับ
inbox นู่นนี่นั่นก็ว่าไป
ใช่แล้วก็จะคัดขึ้นมาเนาะคัดขึ้นมาพูดกันทุกวัน
ใช่ นะครับแล้วก็ วันเสาร์นะครับก็จะมีรายการ เรียนกัน
เรียนกัน 7วันทีก็
7 วันที อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ
<laughs> ก็คือ7 วันครั้งหนึ่งอ่ะ
โดย นั่นก็คือมันก็คือรายการวันละ part นั่นแหละนะครับแต่ว่าเราขยับออกมาเป็นอาทิตย์หนึ่งเรียนกันรอบหนึ่งนะครับก็จะมาสอนการเขียน
ใช่นะครับ ทีละครั้งครับผม
part นู่นนี่นั่น ลามไปถึงทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับ SolidWorks นั่นแหละนะครับแรกๆอาจจะเป็น
ครับ
basic ง่ายๆไปก่อน
ค่อยๆ advance เรื่อยๆ
แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปมีการ
ครับผม
simulation มีการทำ CAM ด้วย
ใช่
SolidWorks CAM
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเอามาสอนเพื่อนๆทำกันนะครับอันนั้นอาจจะใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับโดยประมาณนะครับ
ครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นครับผมใช่
ก็เตรียมเครื่องเตรียมคอมเตรียมโปรแกรมแล้วก็เขียนตามเราได้นะครับโอเคแล้วก็วันอาทิตย์จะมีรายการ
เตรียมโปรแกรมให้เรียบร้อย ครับ
ฟองฟอด Sunday
ก็คือรายการเราตอนนี้แหละนะครับใช่
นี่ก็คือวันนี้แหละที่เรากำลังจะมาทำอะไรเพื่อนๆดูนี่แหละนะครับ โอเคนะครับก็จะมีทุกๆวันอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆวันจันทร์ถึงอาทิตย์ก็จะเจอกับพวกเราทุกๆวันเลย
ใช่ก็มีทุกช่วงเลยนะครับ
นะครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับเจอกันได้ทุกวันนะครับโอเคสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างพี่ปอสถานการณ์ช่วง <coughs> โควิด
ก็ต้องบอกว่าช่วงโควิดนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วเนาะดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็อย่าเพิ่งกาดตกกันเลย
ดีขึ้นแล้วนะครับ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มก็วันละนิดๆหน่อยๆแล้วไม่เยอะแล้วนะครับ
นะ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยหลักหน่วยแล้วแหละ
แล้วก็รักษาหายไปได้เยอะแล้ว
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
นะครับส่วนที่ยังไม่หายก็อยู่ที่โรงพยาบาลกักตัวกันอยู่อย่างแบบปลอดภัยกับคนภายนอกทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
เมื่อมันเกิดสถานการณ์ไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีครับช่วงที่มันแบบว่าเริ่มจะผ่อนคลายลง
ใช่เริ่มของใครหลายๆอย่างเนาะร้านอาหารเริ่มเปิดเริ่มอะไรกัน
สถาน ประกอบการนู่นนี่นั่นก็เริ่มที่จะแบบกลับเข้ามาเริ่มดำเนินธุรกิจเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีคำว่า
ครับ ใช่
New Normal มาบ่อยๆนะเราเคยได้ยินตามรายการนู่นนั่นนี่ก็พูด
New Normal น่าจะคุ้นหูกัน
เนาะมันก็จะเป็นมาตรฐานใหม่ๆที่แบบว่ามันเป็นความปกติใหม่ที่มันต้องทำให้มันเป็นปกติขึ้นมา
ครับ เหมือนเรา สิ่งที่เราทำตอนเนี้ยอยากให้มันเป็นแบบปกติทุกๆวัน
ใช่ครับเหมือนเรา
ครับ
ต้องแปรงฟันทุกวันอะเอาง่ายๆมันก็คืออะไรอะไรบางอย่างอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ใช่ให้มันชินไปซะ ครับ
มันก็จะมีคำว่าอะไรนะ social distancing
social distance
นะครับเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปเจอ
ครับแต่ละคนไปเนาะ
<coughs> บางอย่างในร้านอาหารช่วงนี้เคยเห็นไหม
เป็นเหมือน
เป็น partition อะไรบางอย่างที่แบบว่าเป็น
ประติมากรรมใหม่ ครับเป็นฉากกั้น
บางอันก็เป็นท่อเป็นไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรีวิวให้เพื่อนๆดู
แล้วแต่ที่ร้านเขาจะทำกัน ครับ
นะครับว่ามันทำยังไงแล้วต้องใช้อะไรยังไงบ้างแล้วราคาอยู่ที่ประมาณเผื่อบางทีเพื่อนๆมี
ใช่
ประกอบธุรกิจด้านนี้เนาะเอาไปแนะนำ
เผื่ออยากจะมีแนวทางหรือว่าไปวิธีการทำพวกนี้นะครับ
ใช่นะครับเพราะว่าเราทำเรื่องพวกนี้นะครับมันก็เป็นผลดีกับร้านเราเองนะเวลาเราทำเพราะว่าใครเห็นแล้วว่าเอ้ยโอเคมันปลอดภัยดีนะเข้าไปนั่งดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราจะทำมันยังไงเดี๋ยวเรามาดูมี2แบบให้ดูนะวันนี้
ใช่ใช่ อ่า ครับ วันนี้มีสองแบบ
มีแบบที่ใช้พวกอุปกรณ์พวกนี้ครับพวก
วันนี้เนาะพวกท่อพวกอะไรต่างๆนะครับแผ่นใส
ท่อ PVC นู่นนี่นั่นนะตามที่เราหาได้ตามพวกร้านขายของอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับฮาร์ดแวร์ต่างๆนู่นนี่นั่น
อุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปอ่ะนะครับ
นะครับแล้วก็แบบนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบ engineer ขึ้นมาหน่อย
น่าเริ่มล้ำขึ้นมาหน่อยละ
นี่มีพวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ 3D printer
ใช่มิเตอร์
นะครับเดี๋ยวนี้ก็ เยอะแยะไปหมดแล้วมีหลายยี่ห้อมีหลายแบรนด์
เริ่มแพร่หลายนะเราคนเริ่มรู้จักเยอะ
<coughs> นะครับแล้วก็ใช้พวกฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้มาช่วยอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับพวกออฟฟิศเดี๋ยวค่อยมาสรุปรวมกันอีกทีนึง
ใช้บอร์ด ครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
นะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างเอานี้ก่อน
นี้ก่อนก็หลักๆเลยนะครับแน่นอนท่อ PVC นะครับ
ท่อที่เราใช้นะครับก็จะเป็นขนาด4 หุน
สี่หุนครึ่งนิ้ว
ครึ่งนิ้วนะครับ 1/2 นะครับ
ครับ แล้วก็ตัว L เนาะ
ตัว
ตัว L ข้องอ
ฉากข้องอ
ตัว L ฉาก
ข้องอ
แล้วก็สี่ทาง
ครับผม
แบบนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่เอามาตัด
สี่หุนเหมือนกันแต่ตัดสั้นนะครับแล้วก็ปลั๊ก
ตูท่อ
ฝาปิดนะฮะแค่นี้เองแล้วก็
นะครับ
อะไรอีกเลย
เราใช้เอาพลาสติกนี้ด้วยแผ่นใส
อ๋อ พลาสติกด้วย เป็นแผ่นใสเนาะ ครับผมที่เหลือก็อุปกรณ์ทั่วไปและกรรไกรคัตเตอร์แล้วก็สกอตเทปนะฮะ
นะครับก็ <coughs> ตัดท่อให้เรียบร้อย
ครับ
ยาว62เซน
อ่ะประมาณนั้น
ก็กะว่าให้มันแบบ ความยาวก็แล้วแต่นะบางทีโต๊ะ
ใช่แล้วแต่เราอยากจะได้สูงได้สั้น
เรายาวอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็
บางทีมัน นี่ก็ได้
อันนี้เราทำให้ดูประมาณ62คูณ62เป็นฉากเหลี่ยมๆ4ชิ้น
ครับผม สี่ชิ้น
อันนี้ มีขา
อันนี้อีกสี่ชิ้นเป็นขาเป็นฐานให้ประคองมัน10
10
เซน
เซน100 มิล
10 เซนครับ
นะครับ4อันแล้วก็มีปลั๊ก4ตัวอันนี้อยู่ด้วยกัน
4 อัน ปลั๊ก 4 ตัวเนาะ
อ่ะเริ่มเลยไหมพี่ปอ
เริ่มเลยลองมาประกอบกันดูดีกว่านะครับ
เริ่มประกอบเลย ยากป่ะ
ไม่ยาก ง่ายง่ายนิดเดียวเดี๋ยวดูกัน
นะ อ่ะเอาแบ่งกันไป
นะครับ
<coughs> ดับแรก
เดี๋ยว ผมขึ้นฐานก่อน
นี่ปาบเข้าไป
ขึ้นฐานก็เลยปั๊บเข้าไปอย่างนี้สี่ทาง
เดี๋ยวผมช่วยอย่างนี้
คนละฝั่งเราคนละฝั่งคนละฝั่ง
ได้
คนละฝั่งไป ใส่ฉากเนาะฉาก
นะครับ
ใส่ฉากเข้าไปนะครับง่ายๆเลยนะ โอเค
มาประกอบร่างกันแบบนี้
เริ่มมีทรงมาแล้วเห็นไหมเริ่มคุ้นตายังครับ
อันนี้มันก็ยังงงแงงอยู่ได้ใช่ไหม
เริ่มคุ้นตายัง
เราก็ทำไงครับ
อันนี้มันจะสงสัยว่าเอามาทำอะไร
ใส่ขา
นะครับมาใส่ขาเลยนะ
ลำพังจะใส่ไปเพียวๆเลยก็จะอะไรอยู่
เริ่มมาใส่ข้างใน ใช่
นี่เอาปลั๊กมาอุดมา
ปิดฝาไว้นิดนึงนะให้มันดูดีหน่อย
เดี๋ยว แมลงเข้าไป
<laughs> บางคนนี่
นี่ใส่เข้าไปแบบนี้
ใครอยากซ่อนอะไรก็ไว้นี้เนาะ
เอ้ยเอายาวเรื่องที่บ้านมาคุยเลย
<laughs> ซ่อนได้นะฝา
นะครับ ก็ดัดอะไรให้มัน
ให้เข้าที่เข้าทางหน่อย
ไม่โยกแล้ว นะครับแค่นี้เอง
เสร็จนะครับกันได้แล้ว
เสร็จแล้วง่ายๆใช่ไหม
กันได้แล้วเนี่ย
ยังสิโอ้อันนี้ก็ใกล้แล้วสำหรับร้านพวกร้านอาหาร
โอเค ครับ
ถ้าอย่างพี่ปอนั่งก็กำลังจะดีแต่ว่าผมว่ามันก็จะสูงมาหน่อยก็แล้วแต่เรา
กำลังดีเนาะกำลังดี แล้วแต่เราแล้วเราชอบ
นะครับก็สามารถที่จะไปตัดตัวนี้ออกแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ยังไงต่อ
ครับ ต้องมีฉากใสแล้วทีนี้
นี่ นะครับ
คือ อันเนี้ยมันเป็นแนวร้านอาหารเพราะอยากจะให้มันดูแบบ feel มันโปร่งๆหน่อยเนาะให้มันแบบอาจจะไปมากินด้วยกันกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย
นะ นี่ คาดเข้าไปแบบนี้
นะครับ
นะครับส่วนความสูงก็แล้วแต่เลยบางทีแบบมันจะหยิบเครื่องปรุงนู่นนี่นั่น
แล้วแต่เรา อันนี้ อันนี้ไว้ส่งเครื่องปรุงกัน
ก็แล้วแต่
ส่งเครื่องปรุงกัน
นะครับสมมติอยู่ประมาณนี้ แล้วทำไงต่อพี่ปอแปะกระดาษกาว
เดี๋ยวเอาสกอตเทปแปะให้มันเอ้ยเอาฝั่งไหนดี
เดี๋ยว เอาฝั่งนู้นมากันออกมานี้
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ดีกว่า เราได้แปะได้ง่าย
เงี้ย นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราแปะตรงนี้เอา
ใช่แล้ว
นะครับ
ก็กะว่าให้มันดูพอๆกันนะพี่ปอ
ครับ
แล้วก็ผมช่วยจับไว้ให้พี่ปอแปะเรื่องบนเลย นะครับอันนี้ต้องใช้สกอตเทปใสช่วยหน่อยนึง
แปะนี้ก่อน เอาแนวไหนดี
แนวนั่นแหละ
อันนี้เนาะ
ครับผม
ปึ๊บ โอเค
นี่ว่าไป ใครที่มีสกอตเทปหนาๆก็ได้นะ
เพื่อให้มันแน่นหนาหน่อย
ที่ช่วงนี้เราส่งของเคอรี่บ่อยๆใช่ไหม
อันแผ่นใหญ่สบายใจเลยนั้น
แผ่นใหญ่มันก็จะเหนียวเยอะขึ้นหน่อยหนึ่งมีพื้นที่กราวในการติดเยอะนี่ประมาณนี้
โอ เค
<coughs> คร่าวๆแปะกลาง
ตรงกลางสักแผ่น
นี่นะครับ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นก็จะได้แล้ว
ได้แล้วง่ายๆเลย
ส่วนตรงนี้ถ้าจะแปะ
นี่ก็อยากให้มันแน่นก็แปะข้างๆหน่อยนิดนึงแค่นั้นเองเดี๋ยวผมแปะให้ก็ได้แป๊บนึง
ข้างๆ ก็แปะไปแปะที่ท่อก็ได้นะครับ แบ่งมาอัน แปะสักกลางๆก็ได้นะครับพี่ปอ
ครับ
อย่างนี้ อันนี้ไว้เปิด
ประมาณนี้แล้วกัน
พอจะจามใช่ป่ะพอจามปุ๊บเปิดเลย
แล้วเปิด <laughs> ส่งเข้าไปไม่ใช่นะฮะ
<laughs>
คือเอาไว้สะดวกไงเครื่องปรุงบางทีร้านอาหารมันต้องแชร์กันเนาะเราไม่ได้มาด้วยกัน
ครับ แค่นี้เองเห็นไหมเราได้แล้วเวลานำไปใช้ก็ อย่างนี้หรือจะกั้นหน้าข้าง
อย่างนี้ก็ได้ถ้ากันหน้าก็ได้ตรงข้ามมันก็ได้แล้วแต่เรานะครับ
แล้วแต่เลยนะเพราะว่า ถ้ามันเป็นร้านอาหารนะครับมันอาจจะต้องมีการยกขึ้นนะพี่ปอแล้วก็เช็ดโต๊ะเช็ดอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องขยับง่าย
ก็ต้องวางนะครับแล้วก็ถ้ามันโอเคแล้วแบบมันนิ่งแล้ว ตรงเนี้ยไปซื้อกาวใส่ท่อมานะครับใส่สักหน่อยนึง
กาวเลยติดกาวเลยใช่
เพื่อให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวเรายกไปยกมามันก็จะหลุดมันต้องมานั่งคอยใส่อีก
แข็งแรงครับ ใช่ นี่เบานะผู้หญิงยกได้สบายๆเลยคือสบายๆเลยนะฮะน้ำหนักไม่เยอะ
เบาเบาเบามากเบามากเบามาก นะครับ แล้วก็ถ้าวิกฤตการณ์โควิดมันหมดไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่เอาท่อไปใช้งานต่อได้
ใช่
ถอดออกมาเก็บได้นะครับโอเคนะครับสำหรับแบบที่ 1อันนี้ก็จะดูแบบ
นะครับ แบบแรกแบบแรกเราผ่านไป
ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยหาง่ายๆนะครับ
ลูกทุ่ง
ส่วนท่อ PVC มันมีหลายรู้สึกตอนนี้จะมีอยู่2สีที่เคยเห็นอยู่สีขาว
สีขาว
ท่อน้ำดื่มมั้งสีขาวๆนะครับแล้วก็ท่อที่แบบท่อน้ำใช้แบบนี้
ครับผม ใช่ใช่
ก็ลองดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับก็ไปประยุกต์ใช้กันเอาเอง
ครับ
นะครับ โอเคเราได้แบบที่1ไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกวิธีหนึ่งอันนี้เหมาะสำหรับชาวออฟฟิศครับ
ทำไมดูหรูดูนี่มาหน่อย
ดู
นะครับ
แบบว่าไม่
ดูเป็นทางการนะ
ใหญ่โตอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวเอานี้ลงมาข้างล่างก่อนพี่ปอ
อันนี้ลงขออนุญาตลงก่อนนี้ก่อน
นะครับอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดจะเป็นตัวนี้
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นแบบที่ออกแบบด้วย SolidWorks มาด้วยซอฟต์แวร์อะไรก็ได้แล้วแต่แหละแต่ขอเป็น
ครับ อ่า
3D ก็แล้วกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นฐานอันนี้ดูแบบดูเล็กเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีร่องกลาง
อืม ครับ
เพื่อที่จะเสียบกับตัวฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้
อ่า
นี่นะเห็นไหมแล้วก็ เราตัวเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยขนาดมันก็ประมาณสัก50คูณ50คูณ40ได้
ประมาณนั้น
จริงๆไม่ได้ใหญ่เลยนะเล็กนิดเดียวเองนะครับฝ่ามือผมเนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะครับแล้วก็ปริ้นด้วยเครื่องปริ้น
ไม่ใหญ่เลยเล็กนิดเดียวนะครับ ใช่
3D printer
3D printer ครับ
นะครับ Home User นะครับตอนนี้เครื่องไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราปริ้นมาจากเครื่องอะไรพี่ปอรู้ป่ะ
ซินโด
ชินโด
ซินโดซินโด
นะครับ นี่ปริ้นมาประมาณนี้วาง pattern ในการปริ้นมาใช้แล้ว
นี่บางคนสงสัยนะปริ้นทีละอันหรือเปล่า
ว่า เฮ้ยเราปริ้น
อ๋อ
ตอนแรกเราปริ้นอย่างเดียวก่อน
ลองไงแต่พอเรามันใช้ได้ปุ๊บเป็นไง
เรามาดูก่อนไงเราปริ้นมาดูก่อน เราก็มาดูฟังก์ชันให้มันโอเคว่ามันแข็งแรงตรงไหนมันแบบอ่อนแอใช่ไหมเราก็มา
อ่า ครับ
modify แบบในตัว 3D ของเราเพราะว่าข้อดีของการออกแบบ
ทีนี้เรียบร้อย
3D ก็คือ นั่นแหละ มันสามารถปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้
ปรับเปลี่ยนได้ง่ายใช่
ใช่ไหมพอเราได้แล้วปุ๊บนี่เลยครับมาเป็น pattern อย่างนี้เลย
เปลี่ยนที่เราเลย
ใช่
อ่า
ปริ้นตัวนี้ออกมาประมาณ4ชั่วโมงนิดๆได้
ครับหมายถึงว่าทั้งสี่ตัวพร้อมกันเลยนะอ๋อก็ไม่นานเท่าไหร่
ใช่ครับพอมันเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้เลยออกมาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มาแงะแงะออกมาแล้วก็
ครับ อ่า
ใช้งานได้เลยนี่พี่ปอลองดูก่อน
ใช้งานจริงได้ อ่า
นี่หน้าตา
แข็งแรงนะแข็งแรงเนี้ย
ใช่
พลาสติกแข็งแรงเลย
นะครับแล้วก็อันนี้เราต้องอุปกรณ์ที่ต้องใช้คู่กับมันก็จะเป็นนี่กระดาษกาว
นะครับ แต่กาวหันไกล
สองหน้าอันนี้แบบโบราณมากเลยนะ
นะ
จริงๆแล้ว
<laughs> แต่เป็นหนา
3M เนี่ยนะที่แบบว่าสีเขาใส่สีดำ
ใช่ อ่าใช่
มันเป็น 3M นี่มันสุดยอดมากเลยนะ
ใช่สุดยอดแล้ว
ผมเคยเอาไปแปะ limit กับเครื่องผมทำเครื่องใช่ไหม
อ่า
แล้วผมกะว่าทำแบบ temporary เฮ้ยแปะไว้ก่อนประมาณตรงนี้แหละแปะแม่งไว้ปุ๊บ
<laughs> ไม่ออกแล้วคันนี้
พอผมจะเอาออกไว้ออกไม่ได้
<laughs> อ่าครับ
คือเงี้ยจน limit แตกอะ ติดอยู่เครื่องฮะ
เหนียวเหนียวมาก
โอ้สุดยอดจริงนะครับไอ้ 3M อันนั้นก็รู้สึกจะเป็น 3M สีดำ
มันเป็นเหมือนกาวอุตสาหกรรมอ่ะติดเหล็กได้นะ
โอ้โห
<laughs> เพราะติดเหล็กอยู่
ผมเครียดเลยตั้งแต่วันนั้นมาผมไม่
ใช่ใช่
แปะมันอีกเลยนะครับเรากลับมาที่ของเราอันนี้ก็ต้องใช้ตัวกระดาษกาวสองหน้า
ครับ ดั้งเดิมตั้งแต่เด็กอันนี้
นะครับจะเป็นแบบ 3M หรือแบบนี้แบบนี้ข้อเสียคือมันแกะแล้วมันเลอะ
ใช่มันขาดมันโฟมนะเหมือนโฟมใช่ไหม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ค่อยแนะนำแต่เราหยิบได้หยิบมาก่อนไม่เป็นไรตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใช้อะไรอีกไม่มีแล้ว
ครับ แค่นี้ดินสออ่ะดินสอมากนิดหน่อยอ่ะ
นี่ ฟิวเจอร์บอร์ดดินสอก็ไว้ขีดนู่นนี่นั่นนะครับ
อืมครับ
ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับก็ อันนี้มันความหนาที่เราเห็นอยู่2 มิลลิเมตรแต่ว่าไอ้ที่เราออกแบบมาอย่าง4มิล
2 มิล 4 มิล
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเล็กไปนิดนึงบางไปนะครับแต่ว่าเราก็แก้โดยการเอาตัวกระดาษกาวสองหน้ามาเสริมไว้ตรงนี้นะครับ
อ่ะมาแปะให้มันหนาขึ้นครับ
<coughs> โอเค วิธีทำไงยากป่ะยากเหมือนเมื่อกี้ป่ะ
โอ้นี่อันนี้ง่ายจัดเลยง่ายจัดเลยนะครับ
<laughs> นะครับแค่เอาเนี้ยเสียบไปนะครับเพื่อนๆสืบเข้าไป
เราเจ็บก่อน พอดีเนี่ยให้ดูนะมันแน่นพอดีเห็นไหมเนี่ย
เรียบร้อย
ติดกันเลย
นะแล้วก็ถ้าเกิดเราวางถาวร
ครับ ก็
นี่
อาจจะต้องติดกาว
แปะตรงตูดนี้ไป
ครับ
นะครับเอาให้มันชัวร์ก่อนนะว่าจะวางประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะวางตรงนี้เสร็จเราก็แปะกาวไว้
ครับ
นะครับแล้วเวลาเราจะทำความสะอาดเราก็ดึงแผ่นนี้ออกก็ได้แล้วก็เช็ดนู่นนี่นั่นไปก็ว่าไปหรือจะถอดแผ่นนี้ออกไปใช่ไหมครับไปล้างตากแดดพ่นแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นก็ได้เพราะว่า
ใช่ ครับ
เวลาเราดูพวกนี้นะครับ ไอ้ที่เราทำฉากสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันควรจะต้องเช็ดไม่ใช่เช็ดโต๊ะอย่างเดียว
ทีนี้ ใช่ต้องทำความสะอาดตัวกั้นด้วยเพราะว่าไอ้มันก็กักเชื้อโรคไว้งั้นนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆไปที่ร้านอาหารแล้วเจอแบบนี้ก็บอกเขาให้เขาเช็ดให้หน่อยหรือเรามีแอลกอฮอล์พ่นก็พ่นเองก็ได้เพื่อความสบายใจของเรา
ใช่ ครับ
นะครับ ก็เป็นไง
ง่ายง่ายอันนี้ง่ายมาก
อันนี้จบแล้ว นะครับอันนี้ก็อาจจะมีแบบวางไปตรงนี้อีกเป็น
ก็ทำเหมือนเป็น partition อารมณ์เหมือนออฟฟิศเลยแหละนะทำง่ายทำเองได้เลยนะครับ
ล้อมคอกเลย ใช่นะครับ ก็ง่ายหน่อยแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดที่ใสหรือจะเป็นเอา paint สีปริ้นอะไรให้มันดูแล้วมันแบบว่า
แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เรา
ผ่อนคลายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่
ครับ นี่ไอเดียหนึ่ง
ง ไอเดียนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปริ้นกันดูเอาไปเล่นกันดูแล้วก็โมเดล
ครับ
ที่ <coughs> เราเอามาเล่นเนี่ยนะครับที่เราเอามาทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับจะถูกอัปโหลดอยู่บนไหนพี่ปอ
แอป
แอปสเมนูนี่เห็นไหม
เมนู อย่าลืมเติม Z ด้วยนะลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลย
นะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์นะครับแล้วก็นอกจากแบบนี้แบบเดียวใช่ป่ะเพื่อนๆอาจจะแบบมีไอเดียนะแบบเฮ้ยผมต้องการเข้ามุมด้วยนี่ก็เนี่ยออกแบบแบบนี้มาเห็นไหม
นะครับ นะทำเป็น
มองเห็นป่ะไม่รู้นะ
เป็นตัวมุมอย่างนี้เนาะ
เห็นไหมมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆเพราะฉะนั้นแล้วมันก็วางได้ทั้งมุมนี้มาอย่างนี้เลยก็ได้
ใช่ก็ทำเป็นฉากเป็นอะไรก็ได้นะ
อาจจะใหญ่กว่านี้อีกหน่อยก็แล้วแต่เรา
ใช่
นะครับหรือถ้าเป็นตัวต่อครับเป็นสี่มุมมาจอยกันก็แล้วแต่
มันเป็นข้อดีของ 3D จริงๆนะพวกนี้นะครับ
อยากได้อะไรอยากได้อะไรก็ปริ้นใช่ครับ
มันยืดหยุ่น ใช่มันยืดหยุ่นมาก
ถ้ารู้สึกว่าฐานแค่ไปนู่นนี่นั่นก็ขยายเอานะครับ
ขยายก็ได้นะเผื่ออยากทำสูงๆไง
ใช่
ให้มันแบบแข็งแรงหน่อย
ก็ต้องมองว่าต้องยุ่งกันเลย
ใช่ครับ
ใครทำเป็นนั่นอะไรแบบเลือกตั้งเลยไหมแบบครอบหมดเลย
<laughs> คูหาเฮ้ยต่อไปเอาไปทำเป็นคูหานะเดี๋ยวละ
กันเพื่อนลอกงานอะไรอย่างนี้
ลองนะ
นะครับก็
โอเค
ลองไปเล่นกันดูทีนี้เรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันหน่อยพี่ปอ
เอานี้ก่อนแล้วกันฟิวเจอร์บอร์ดอยู่ด้านหน้าเลยเอาใกล้ๆเลยเอาใกล้ๆเลย
ตัวนี้เหรอโอเค ฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้กี่บาทนะ
ฟิวเจอร์บอร์ด20 บาท
20 บาท20 บาทนะครับแต่ว่าอันนี้มันแบบรุ่นบางมากนะแต่ถ้าให้มันดูดีนิดนึงก็หนาขึ้นมาอีกก็อาจจะแพงขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ไปตัดมาตามขนาดที่เราต้องการอันนี้คืออยากให้มันกั้นแค่นี้ออกมาด้วยไหมหรือแล้วแต่เราจะวาง
20 บาท รุ่นบางไม่มีหนาด้วยหนา หนา แพงนิดนึงใช่นะครับ ใช่ แล้วแต่เราแล้วแต่เรา
นะครับ แล้วก็จะมีตรงไหนอีกอย่างกันแล้วก็มีตรงนี้อีก2ตัว
สองตัว
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องปริ้นอยู่แล้ว
ก็สบายละ
ก็ ปริ้นได้เลย material อะไรก็ซื้อมา
ใช่สบาย นี่ถูกแล้วมันที่เราเดี๋ยวนี้ถูกแล้วนะครับถูกแล้ว
ใช่ใช่ใช่นะครับ ราคาอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่ดีอันนี้พี่ปอค่านี้ตีซะ50 บาท
นะ
ค่าปริ้นนี่ตัวหนึ่งผมว่าตัวละ 100
ไม่เกิน ไม่เกิน
นะครับ
คือถ้าสมมุติว่าเราอ่ะคือจริงๆแล้วมันเครื่องปริ้นนะเนาะมันก็สามารถตั้งให้มันแบบเป็นโพรงเป็นอะไรก็ได้เป็นหยาบอย่างนี้มันก็จะประหยัดหน่อย
หยาบ ใช่ใช่นะครับก็
เนาะมันก็ยืดหยุ่นในค่าใช้จ่ายเราเหมือนกัน
แล้วก็ปริ้นครั้งเดียวได้เอามาหลายตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตีสักตัวนึงไม่เกิน 100ใช้2ตัวก็200
ใช่ใช่อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ไม่เกิน
250 บาทอะประมาณ
250 บาทประมาณนี้นะครับ
นะครับแต่ว่า ข้อดีของมันคืออะไรครับพี่ปอแบบนี้คือ
มันสะดวกมันเร็วแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไร
ดูแล้วมันแบบว่า โอเคหน่อยมันอยู่ในออฟฟิศได้ใช่ไหมอยู่ในห้องประชุมอยู่ในอะไรก็ได้
มันโอเคมันดูดีอ่ะมันดูดีมันดูดีใช่ ใช่
แต่แบบเนี้ยไปตั้งประชุมโครงการ
<laughs>
1,800 ล้าน
มันจะไม่เหมาะ <laughs> ชอบแป๊บนะ
เอาอันนี้เข้าไปวางเนี่ยมันก็จะแบบดูแลดูแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะแบบเฮ้ยโอเคอันนี้แบบดูแล้วแบบเฮ้ยเป็นนวัตกรรมได้นะนู่นนี่ก็ว่าไป
อันนี้ก็จะดูดีหน่อยนี้ดูดี ใช่จริงๆใช้ถาวรก็ได้นะเพราะมันเป็นตัวที่ใช้อย่างนี้เนี่ย
อันนี้จบไปนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งลูกทุ่งเราบ้าง
ลูกทุ่ง
นะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีท่อ PVC fitting ต่างๆข้องอนู่นนี่นั่น
ครับ
โดยรวมของท่อนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้น้องเขาบอกผมมา
ท่อเนี่ย4 เส้นนี่ประมาณสัก60 บาท
60 บาท ข้องอนู่นนี่นั่นก็ตีสัก100
60 บาทข้องอ 20 มี100
ก็ประมาณ
160
160อันนี้อีกประมาณ50 บาท ก็210 บาท
จริงๆอันเนี้ยมันขายเป็นเมตรไงถ้าเกิดว่าใช้กันจริงๆมันทำได้2 อัน
ก็
ประมาณก็ประหยัดไปอีก
อันต่อไปก็ถูกลง
ใช่ก็ถูกไปอีกนะครับ
นะครับ ก็ประมา
ประมาณเนี้ย180ไม่เกิน 200อ่ะกลมๆ 200 ไม่เกิน
ณตีละ 200 อ่ะราคาไล่ๆกัน
ใช่
นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้ตรงไหน
ใช่นะครับ
ถ้าเราอยู่ตรงแคชเชียร์แล้วแบบอยากจะดูให้มันไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่เทอะทะก็แบบนี้ นะครับแล้วก็ไปหา 3D printer นะครับมาพิมพ์ได้นะครับถ้าเรามีอยู่แล้วนะแต่ถ้าเราไม่มี
ปีนเอา
3D printer ก็แบบนี้ใช่นะครับ
แบบนี้ดีกว่า นี่มันใช้งานต่อได้เนี่ย
ใช่ครับ
เคยเห็นงานสงกรานต์ไหม
เอ้ย
หน้าบูธดีเจอะไรเงี้ย
รู้เรื่องเลยกันน้ำเปียก
ไว้กันนะครับไว้กัน
จริงๆแบบนี้ก็ทำได้นะผมเอามาแยบให้ดูแล้วกันเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตัวบนนี้ครับพี่ปอถ้าเราอยู่ที่เคาน์เตอร์
ครับ
เราเอาแบบแค่นี้พอแค่ฐานแล้วก็ตัวนี้ผ่าก็ได้นะ เอาเลื่อยมาบากใช่ไหมแล้วก็เอานี้ไปเสียบก็ได้
แล้วก็เสียบ นี่บอกเสียบได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
มันก็ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เราจะลองเอาไปประยุกต์เล่นกันดู นะครับไอเดียมันมีเยอะแยะไปหมดนะตามเน็ตเนาะ
ใช่เยอะ นะ
โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเรารู้แล้วราคาประมาณนี้แล้วก็ลักษณะของการใช้งานประมาณนี้ก็ลองไปดูลองไปประยุกต์กันเล่นกันดูเอา
ประมาณนี้แหละ นะครับ ครับ
นะครับโอเคจบแล้ววันนี้
ประมาณนี้เนาะเป็นสาระดีๆที่เราเอานำเสนอช่วงนี้ด้วย
นะครับก็ ใช่ครับ เรายังต้องรักษาระยะห่างกันอยู่นะช่วงนี้
นะ ใช่เราต้องอยู่กับมันอีกนานแหละนะพูดถึงนะ
ใช่ครับเพราะว่ากว่าจะมีวัคซีนมารักษานู่นนี่นั่นได้ก็คงเป็นปีอีกหลายปีนะครับ
ใช่ ใช่อีกนานอีกนานอีกนาน
เพราะฉะนั้นแล้วเชื้อโรคไวรัสนี้มันก็จะยังอยู่ต่อไปงั้นเราจะทำยังไงให้อยู่กับมันได้โดยที่ปลอดภัยด้วยอะไรด้วยนะครับโดยไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วประมาณนี้วันนี้
ก็อย่างที่บอกนะ New Normal นะทำให้มันเป็นเรื่องปกติไปซะพวกนี้ ครับ ใช่นะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้
นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนหน้าจะมีอะไรเรามาติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราเปลี่ยนเวลาออกอากาศนะครับทุกๆวันเวลา
ลองติดตามดูนะครับ เปลี่ยนแผนหมดเลย
4 โมงเย็นนะครับก็จะมีคลินิก
ครับ คลินิก
ถามมาต่อไป
ทำมาต่อไป
นะครับ
ทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์
ทุกๆวันวันละ 5 นาทีถึง 10 นาที 20 นาทีแล้วแต่ตอนนั้นๆไปนะครับแล้วก็วันเสาร์ก็จะมี
ต้อง เอาวันละพาร์ทเดิม
เรียนกัน
เรียนกัน 7 วันที
7 วันที นะครับก็จะเป็นสอนการใช้งานนู่นนี่นั่นแหละกับเกี่ยวกับ
ครับผม
SolidWorks หรือว่าซอฟต์แวร์อื่นด้วยนะครับจะทยอยกันมาลงให้นะ
ใช่ ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์คือวันนี้แหละ
ก็คืออันนี้
นะครับ SolidWorks Sunday เอ้ยไม่ใช่ฟองฟอด Sunday
ว่า Sunday
นะครับก็จะมีนู่นนี่นั่นอะไรแปลกๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆลองเล่นลองดูลองอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อเราไปเจออะไรที่แบบเฮ้ยช่วงนี้มีเรื่องนี้กำลังมานะเราก็จะเอาเรื่องนั้นมาลองเอามาทำให้ดูจริงๆว่า
ครับ แล้วก็จะมาโชว์มาคุยกัน อืม
ที่เขาบอกมันเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วมันเอามาทำจริงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วกัน
ต้องขอตัวไปก่อน
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ